โอมชานติ วันนี้วันที่ 30 เดือนกันยายน ปี 2024 เราจะมาฟังสาระของเมอร์ลีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่า ลูกๆที่แสนหวาน จงอยู่อย่างห่วงใจเกี่ยวกับการชาร์จแบตเตอรี่ของลูก อย่าได้เสียเวลาของลูกในการคิดถึงคนอื่น จงบดเครื่องปรุงของลูกเองแล้วจงได้รับความซาบซึ้ง คำถามของเมอรีในวันนี้ ทำไมจึงมีความจำเป็นสำหรับพ่อที่จะอธิบายทุกสิ่งให้กับลูกๆในรายละเอียด และให้เวลากับลูกมากมายแม้ว่าความรู้นี้จะเป็นเพียงแค่วินาทีเท่านั้น คำตอบเพราะพ่อเห็นว่าไม่ว่าจะมีการปรับปรุงใดๆอยู่ในตัวลูกๆหรือไม่หลังจากที่ได้ให้ความรู้นี้แล้ว ต่อมาท่านก็จะให้ความรู้นี้ เพื่อที่จะปรับปรุง เกิดขึ้นในตัวลูกอย่างต่อเนื่องเรื่อยๆ ท่านได้ให้ความรู้ของเมล็ดและต้นไม้ทั้งหมด และเป็นเพราะสิ่งนี้ที่ท่านถูกเรียกว่าเป็นมหาสมุทรแห่งความรู้ ถ้าท่านนั้นจะจากไปหลังจากที่จะให้มนจากับลูกๆในวินาทีแล้ว ท่านก็จะไม่ได้รับสมญาของมหาสมุทรแห่งความรู้ สาระของคุณธรรมในวันนี้จุดแรก อย่าได้เสียเวลาของลูกในการคิดถึงสิ่งอื่นๆ ให้คงอยู่อย่างซาบซึ้งด้วยตัวของลูกเอง คิดถึงตัวลูกเองแล้วทำดวงญาณของลูกให้สาโทปทาน จุดที่สองเพื่อที่จะเปลี่ยนจากมนุษย์ธรรมดาธรรมดาให้เป็นนารายณ์ ลูกนั้นจะต้องจดจำพ่อผู้เดียวเท่านั้นในชั่วขณะสุดท้ายของลูก จงเก็บวิธีการที่อยู่สูงสุดนี้ไว้อยู่เบื้องหน้าลูกแล้วเพียรพยายามนี้ ฉันเป็นดวงญาณฉันจะต้องลืมร่างกายนี้ พรของบาบา ขอให้ลูกนั้นจงเป็นอิสระจาก การดึงดูด และเป็นอิสระ จากการติดยึดโดยการคงอยู่อย่างรู้สึกตัวว่ามันเป็นของขวัญพิเศษที่ลูกนั้นได้รับจากผู้ประทาน ลูกบางคนพูดว่าพวกเขาไม่มีการติดยึดใดๆอยู่กับใครแต่พวกเขานั้นชอบ คุณธรรมของบางคนอย่างมากๆโดยเฉพาะหรือว่าคนนั้นมีคุณสมบัติพิเศษมากมายในการทำงานรับใช้อย่างไรก็ตามสำหรับความคิดของลูกที่จะถูกดึงไปหาบุคคลต่างๆหรือสิ่งครอบครองซ้ำแล้วซ้ำเล่าก็คือ ได้รับการล่อลวงใจ ในขณะที่เห็นคุณสมบัติพิเศษของคนอื่นๆคุณธรรมของพวกเขางานรับใช้ของพวกเขาอย่าได้ลืมผู้ประทาน มันเป็นของขวัญพิเศษจากผู้ประทาน สำนึกรู้เช่นนี้จะทำให้ลูกๆเป็นอิสระจากการติดยึดและสิ่งล่อใจทั้งหลายได้ลูกจะไม่ได้รับความประทับใจโดยใครใดๆ คติพจน์ในวันนี้จงมาเป็นนักสงเคราะห์ทางจิตวิญญาณ ที่ลูกนั้นได้แสดงจุดหมายปลายทางให้กับดวงญาณที่เร่ร่อนแล้วทำให้พวกเขาพบปะกับพระเจ้าอัจฉะโอมชานติ